ส่วนส่วนของข่าวของเอิญนะเป็นผู้บุกรุกพี่แบงค์
ครับ
คือเข้ามาในหอพัก
ครับ
ชั้นหนึ่งไม่พอขึ้นไปถึงชั้นสามงานนี้ไม่รู้กำลังจะเข้าห้องไหนหรือเปล่าแต่ไปปักกับแม่บ้านจังๆเลยต้องมีการต่อสู้กันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่แม่บ้านหอพักแห่งหนึ่งภายในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลคานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ
แจ้งมาเลยค่ะมีผู้บุกรุกอยู่ชั้นสามเจอแบบนี้เนี่ยหนีแทบไม่ทันก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจหน่วยกู้ภัยมาช่วยจับหลายคนสงสัยผู้บุกรุกทำไมไม่แจ้งตำรวจนี่ไงผู้บุกรุกคือตัวนี้แหละ
โอ้โฮ อา มาแล้ว นี่ จ๊ะเอ๋ ฉันอยู่ตรงนี้จ้ะที่รักจ๋า
ใช่ค่ะแอบมาเหล่สาวๆก็ไม่บอกเจ้าตัวเงินตัวทองคือพอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็เดินทางไปที่หอพักเลยไปพบกับคุณสายหยุดนะเป็นแม่บ้านประจำหอเล่าด้วยการ
ครับ
เขามายังไงครับเนี่ย
ตกใจว่าได้ยินเสียงราวบันไดสแตนเลสดังเพลงๆไอเราก็นึกว่าเด็กมาเคาะเล่น
อา อา
มองไปเอ๊ะทำไมไม่เจอเด็ก
ครับ
เออพอเด็กที่อยู่ชั้นสามเดินลงมาบอกว่าไม่ใช่เขาหรอกค่ะ
ครับ
ตัวเงินตัวทอง
อือฮึ
เอ่อเคาะให้
อ๋อ
<laughs> เท่านั้นแหละตกใจมากเลยเพราะว่าปกติเนี่ยก็จะปิดประตูหอพักแต่ว่าวันนี้วันหยุดเห็นเด็กๆเนี่ยเที่ยวเข้าเที่ยวออกก็เลยเปิดประตูค้างไว้
ครับ อืม ครับ
และไม่รู้เหมือนกันว่าขึ้นไปตอนไหนเพราะตัวเองเนี่ยก็คอยดูอยู่สงสัยช่วงที่ไปตากผ้าแป๊บเดียวค่ะโอ้โหขึ้นมาถึงชั้นสามเลยนะ
ครับ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะเจ้าตัวเงินตัวทองก็ความยาวประมาณหนึ่งเมตรต้อนให้ชิดมุมกำแพงซะ
อา
แล้วก็เนี่ยแหละใช้อุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานจับ
โอ้โฮโอ้โฮ
แต่ไม่ได้จับง่ายๆนะจ๊ะ
ครับ
คือเขาสู้ดุจะหันมากัดดิ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูคือเขาก็จะพยายามดึงหางอีกคนนึงก็จะพยายามเอาบ่วงมาคล้องคอแต่ว่า
อา โอ้ๆ ๆอ๋อนี่นี่ครับ ครับ เหมือนแว้งจะมากัดเนาะ
พอสู้ไม่ได้ก็จะหันมากัดนี้อ่า
เออ นี่ๆๆ ๆๆ โอ้โฮอุ๊ย
ก็เลยต้องค่อยๆคว้าหาไปเรื่อยๆให้หมดฤทธิ์ให้เหนื่อยแล้วก็จะหยุดเองส่วนผู้เช่าหอพักก็พอทราบข่าวนะก็เตรียมเสี่ยงซื้อโชคซื้อลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขที่หอพักแล้วกันเพราะว่าอาจจะมีโชคในงวดนี้บอกใบ้นิดนึงว่าตั้งอยู่เลขที่
ครับ ครับ โอ้โฮ ครับ
เก้าทับหนึ่งเก้า ค่ะ
เก้าทับหนึ่งเก้า คือเลขหอพักนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้พี่หันมันวิ่งไปหลายห้องนะ หน้าห้องมันก็มีเลขประตูเหมือนกันนะ
โอ้ หลายเลขเหลือเกิน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปห้องไหนบ้าง หรือเอาหางไปฟาดห้องไหนบ้าง
เออ
ห้องนั้นก็อาจออกก็เป็นได้นะครับก็บอกแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งนะครับ
ใช่
ชมข่าวติดปากนะครับ ที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะ สามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ